และอยากให้ชุมชนลีลานุชเนี่ยนะครับเป็นชุมชนแรกที่ได้ทำโมเดลบ้านประชารัฐ360องศาและทำได้จริง
ถ้าโครงการประชารัฐเข้ามาผมว่าดีมากเลยโครงการนี้เราอยากมีที่อยู่ที่อาศัยเป็นของตัวเองเพราะว่าเราอยู่ชุมชนนี้มานานมากเลยพูดง่ายๆตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นปู่
ชีวิตความเป็นอยู่เนี่ยไม่ได้ดีเฉพาะพี่น้องในชุมชนแต่ว่าคนกทมทั้งหมดเพราะว่าสภาพแวดล้อมดีมันก็ทำให้สังคมโดยรวมดี
ไปผู้อุปกรณ์เบอร์ 8 และพรรคพลังประชารัฐเบอร์ 37ไปด้วยนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณทุกท่านครับ